ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับโอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Skibidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับ49นะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้3แบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ID นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่49 บาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ID ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม โยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Buckshot Roulette กันแล้วก็เป็น map ที่ทุกคนอยากจะเล่นกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอันเก่าเนี่ยคือก็มีปัญหาเยอะเช่นโดนแบนมั่งด้วยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยบอกเลยว่านะครับ อาจจะไม่โดนนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเหมือนเกมจริงมาจากคำว่า <laughs> แบบนี้นะแต่ว่าในเกมเนี่ยทุกคนมันจะไม่ได้จะสู้กับตัว NPC นะครับเป็นหน้าหล่อไม่ใช่นะแต่ว่าเกมนี้หลายคนอาจจะชอบเพราะว่ามันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับนะครับมาผมก็อุตส่าห์ไปหามาให้ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมเราไปเล่นเลยแล้วกันนะครับขอเวลาปรับจอเต็มแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อ่ะ เอาสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมมาซึ่งมีโต๊ะไหนว่างอ่ะเปล่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับเป็นไงบ้างเลยค้างเอ้ย ค้าง ค้าง S1 2 3 4 5 6 7 8โอเคโอเคนะ ปลอดภัยนะเพื่อนโอเค เอาล่ะนาย คงกำลังหาคู่ซ้อมอยู่ท่า ได้เลยจะเป็นคู่นายเองละ มา นายอยู่จอไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมก็บอกเลยว่าเหมือน ฮะ เล่นแล้วเหรอ ยิงแม่งเลยไอ้หน้ารอนี่เลย <laughs> โยกเลยโยกเลย มาเดะน้อง เล่นเกม สิ นายเล่นไหม นายอยู่ไหมนาย เฮ้ยอยู่อ่ะ <laughs> อะไรอ่ะนายโอ้นายมันกระจอกจังเลยอ่ะ โอเคแดง3ดำ2เปิดก่อนได้เปรียบตายซะไอ้นั่นเหรอ ฮ่าฮ่าเฮ้ยมันจริงเลยอ่ะ แล้วเจอคนนี้มันหนุกเหมือนกันเนี่ยไอ้น้อง เฮ้ย ขอแบบตึงๆอย่างนี้ได้เปล่าวะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้คุณดูสักประมาณสัก 2-3 เกมแล้วกันนะครับผม โอเคเรามีมีดกับโอ้นะแฮมเบอร์เกอร์คืออะไรอะเลือดเหรอ แฮมเบอร์เกอร์นั่นคือเลือดเหรอเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ โอ้เขาเริ่มก่อนเหรอ เอาอะไรอะมั่วอู้นาย นายคิดว่าดวงนายมันดีเหรอวะฮะยิงตัวเองอะ ครับผม <laughs> โอเค ส่องเลย black สีดำสินะโอเค <laughs> ดูไว้เนี่ยของจริง และนายดูไว้ว่าเนี่ยของจริงด้วยเหมือนกันไอ้หน้ารอ อ้าวชิบหายแล้วไอ้กู เฮ้ยขอโทษพี่ไอพี่ ขอโทษพี่ no no <laughs> หน่อยเลยแก หน่อยใช่ หน่อยเลยแก โอเค อันนี้ตาเขาใช่ไหมโอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> แฮมเบอร์เกอร์ก่อนเลย ปัง สมน้ำหน้า โดนไปเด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  เฮีย ก็มาดิครับ เอาไม่ล็อกหรอไม่ล็อกหรอไม่ล็อกหรอ เอานายไม่ล็อกหรอก็โดนดีอย่างเงี้ย เอาชิบหายแล้ว <laughs> ดวงนายก็ดีเหมือนกันนี่ว่า โอเค อ่าฮะโดนกูรูปคม ปาดหนองเลย ปังเข้าไปสอง damage เฮ้ย ก็มาดีน้อง เฮ้ยหน่อยเนี่ย แกปัดแล้วเลย หน่อยเนี่ยแก พี่ ไม่นะ โอ้โห เล่นของยากมากอะไรนะนายโยโอ้โห โอ้ โหโอ้โห แกก็ไปเร็วเหมือนกันดิวะอันนั้นไปกินซะโอ้ what the hell เฮ้ยเพื่อน เพื่อน <laughs> ทำไมนายดวงจิกทำไมนายดวงดีจังไงเพื่อน ฮะ ไม่เป็นไร อันนี้เราตัดสินแล้วอ่ะ อันนี้โอ้โหแค่ของอุบาทที่หายเลยว่ะ ยิงแม่งก่อนเลยสัตว์ เฮ้ยนายเราขอโทษ อุ้ย เอาอีกแล้วเหรออันนี้แค่เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อ เจ็บเหลือเกิน เฮ้ยนายเปิดโปรบ้านเนี่ยนาย เอ้ยฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อเพิ่งไข่ดุ้งว่าแต่เฮล ไร อร่อยเหมือนกันดิวะ หิวน้ำว่ะ โอ้โห เอาล่ะ อันนี้ครั้งต่อไปสินะ ฉันขอล็อกนายไว้ก่อนเลย ฉันไม่แกหรอกนะ ไม่ขยาย สัตว์เด้ สีดำไอ้เวนเด้ อะไรบทอะไรวะ ฮะ ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย ฉันไม่ยอมแปลหรอกนะ ฉันบอกแกแค้นแหละ เย้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ อือหือ <laughs> ไม่เบาเหมือนกันนี่หว่า โอ้โหไม่สับเลยว่ะ ของเขาดีจิอ้าวอะไรหรอ เบล ยิงแม่งเลยอ้าวเฮ้ย มาเด้เฮ้ยตานายอ่ะเพื่อน เอาดิ อยากโดนที่หน้าว่ะ เฮ้ย ดำเหรอ ต่อไปก็น่าต้องแดงสินะ ว้า แกมึงอาจมากเลยนะ กินเลย แล้วมึงเอาอะไรออกไปวะน่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ยิงแม่งเลย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับคือแบบว่าเราไปเล่นตามหมากกันดีกว่านะครับคือพอดีแบบไปเก็ตเนี่ยหลุดเลยใช่ไหมคือไม่เก็ตเนี่ยผมหลุดทุกคนเข้าใจนะครับคือไม่เก็ตเนี่ยหลุดนะโอเคนะทุกคน แม่โอ้โหเซ็งเลยเกมกระจอกชิบหายเลยเน็ตแม่งหลุดแต่ทุกคนไม่เกี้ยโถ่เอ้ยอะไรวะเน็ตหลุดอ่ะ ไม่ไหวเลยนะทุกคนเมื่อกี้คือเกมมันก็ข้างกากเลยนะครับผม นะครับผมมีใครว่างหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยนายว่างใช่ไหมได้ด้วยนะโอเคคือไม่เกมเราหลุดแต่เกมอ่ะคือเกมมันกระจอกนะครับ มานายอยู่จอไหมนายหวัดดีหวัดดีหวัดดี อยู่ปะเนี่ยไฮ หวัดดีครับหวัดดีครับผม เอาล่ะเปิดมาต้องมาทำเพลงยืนหนึ่งก่อนหนึ่งแรก ไฮ ยาวบอย เอาล่ะขอชิมลางหน่อยสิ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า โจะโจะ เอ้ยไม่ใช่นี่เมาส์ โอเคแล้ว ผมเวลาอัดคลิปผมมันต้องมันตัดเสียงเกมผมออกอ่ะทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันเอาเว้ยถึงไหนแล้วอ่ะ ถึงไหนไปแล้วไม่ยิ้มเลย อะไรกัน ง่ายเกินง่ายเกิน ง่ายเกิน จริงๆผมว่าง่ายเกิน มันง่ายเกินไปป้าทุกคน เถอะ2 ต่อ 3นะงานเหรอ แกเริ่มก่อนสินะแต่ฉันมีดาบกับกุญแจล็อกมือนะ ยิงมาสิเอา what the hell เฮ้ยนาย แหล่เพ อยากเล่นอย่างงั้นเหรอ อยากเล่นเข้าใจแกได้นะ <laughs> คนไม่แก้วมันกระจอกมันหนีไปแล้วเห็นปะ ฉันต้องข้างเก่งเกมนี้เลยอ่ะใช่ไหมน่าหล่อฮะ <laughs> อะไรกูวะเนี่ย มา โอ้ นี่ยิงตัวเองงั้นเหรอเนี่ย ใจกล้าไม่เบานี่ <coughs> หน่อยได้แก บังอาจนักนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันต่อยให้แกก่อนเฉยๆน่ะ รอก่อนละกันรอบหน้านะ แกโดนฉันแน่ เข้ามาเลย ฉันยิงแกก่อนเลยละกัน โอ้ what the fuck โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาเป็นเท่านี้ละกันนะส่วนใครอย่างนั้นก็ทิ้งลิงก์แบบนี้เอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เช่นเคยนะครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนได้แบบมันๆเลยนะครับนะเอาล่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับไอ้พวกหน้าหล่อนะไปครับทุกคน จูกูไอ้น้องรัก